ไม่จริงค่ะไม่จริง
กับข่าวคือได้ทราบข่าวมาก่อนไหมฮะ
อืมทราบเมื่อวานนี้อะค่ะ ใช่
ตกใจหรือยังไง
ได้อ่านไลฟ์ที่หลุดออกมาไหมครับพี่ก้อย
ได้อ่านค่ะได้อ่าน
เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็ถ้าเอาตรงๆเลยนะ ก็ค่อนข้างขำค่ะ ค่อนข้างขำเพราะว่าเออเรารู้อยู่แล้วว่าว่าอะไรเป็นอะไร แล้วก็มันก็ไม่ใช่ความจริงเลยอะไรเงี้ย
มันมันมายังไงฮะ
แล้วเราได้ไป ลองชุดแต่งงานหรือว่าไปร้านแต่งงานเลยจริงไหมคะ
ก็มานั่งระลึกนะว่าเราไปไปลองชุดแต่งงานตอนไหน ก็มีถามว่ามีไหมมี แต่ว่ามันเป็นการลองในในละคร คือไปถ่ายละครแล้วก็ไปใส่ชุดแต่งงานเท่านั้นเองอะไรเงี้ยค่ะ
เพื่อนอะไร
ไม่มี อะไรนะคะ
มีการพูดคุย
ไม่มีไม่มีไม่มีคือ คือถ้าคนที่จะมีกำหนดคลอดเนี่ยน่าจะเป็นพี่สะใภ้ก้อยมากกว่าค่ะ ที่จะคลอดจริงๆ
อ๋อคือไปด้วยกันเหรอ
อะไรนะคะ
ไปลองชุดนานหรือยังครับ
เอางี้คือไม่มีการไปลองชุดแต่งงานที่เป็นอะไรที่เป็นส่วนตัวเกิดขึ้น ถ้ามีก็คือถ้าเกิดคนได้เห็นภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นจากการที่เราไปถ่ายละครแล้วเราใส่ชุดแต่งงานเท่านั้นเอง ซึ่งก้อยมั่นใจว่าคนในร้านเนี่ยก็ต้องรู้ว่าวันอันนี้คือการถ่ายละครนะ เนื่องจากว่าทีมงานหรือคนก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรเงี้ยก็รู้ว่าเรามาถ่ายละคร
มีคนมาถามเยอะไหมคะเรื่องเราท้องอะไรอย่างเงี้ย
เยอะค่ะ งงเหมือนกัน งงเนี่ยวันนี้ก็งง <laughs> คือค่อนข้างงงเพราะว่าเอ่ออย่างเพื่อนๆที่ใกล้ชิดหรือคนที่รู้จักเราอยู่แล้วก็จะรู้ว่า อืมมันยังอ่ะยังยังอะไรเงี้ยส่วนส่วนเพื่อนๆที่อยู่แบบเอ่ออาจจะไม่ค่อยได้เจอกันอะไรเงี้ยก็ไลน์มาถามอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ตกใจกันอะไรเงี้ยแต่ตกใจในด้านว่าแบบเอ้ยดีใจนะอะไรเงี้ยเพื่อนอะไรเงี้ยเราบอกว่ายังยัง
จริงกับข่าวนี้พี่ตูนว่าไงบ้างคะ
อ๋อ
เออพี่ตูนก็จริงๆเขาก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นผู้หญิง
อือฮึ
เนาะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของของข่าวเนี่ยมันมาจากไหน
อืม
ถามว่าถ้ามองให้มันเป็นเรื่องขำเออเราเราก็ขำอ่ะเพราะว่ามันมันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ถ้ามองในมุมว่าเออเราเป็นผู้หญิงคนนึงแล้วเราเออมีข่าวที่มันไม่เป็นความจริงออกมาแล้วมันกระทบถึงเราไหมมันก็กระทบเหมือนกันอย่างคุณพ่อคุณแม่มาอ่านเจออย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
พี่ตูนก็ถึงกับซีเรียสเลยไหมครับพี่
ตัวพี่ตูนพี่ตูนอยากอยาก
แอบโกรธแทนเราไหม
ตูนซีเรียสเลยไหม
อยากจะหาต้นตออย่างนี้ไหมครับว่า
อืมไม่ค่ะคือคือก้อยว่าต้นตอลายแชทเนี่ยน่าจะแบบต้องเรียนจบแบบการเขียนบทหรืออะไรมาแน่นอนเลยเพราะว่าสามารถแบบบรรยายทุกอย่างได้เป็นฉากฉากผสมภาษาอะไรเงี้ยเราก็อ่านแล้วเราก็รู้ว่ามันแบบ มันมันอาจจะเป็นการเมคขึ้นมาหรืออะไรก็ตามหรือหรือถ้าเอ่อคนนั้นเขาเข้าใจผิดว่าเป็นก้อยจริงๆก้อยก็ต้องต้องขอโทษแล้วต้องบอกตรงนี้ว่าเออมันมันไม่ใช่เราเนาะ
อืม
พี่ตูนเขาโกรธเลยไหมฮะกับข่าวแบบนี้เพราะเขาเป็นคนเซนซิ
อะไรเงี้ย
คือข่าวเพิ่งรุนแรงเหมือนกันเขาแอบโกรธพี่ตูน
ทีฟนิดนึงกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เขาก็ไม่รู้จะโกรธใครอ่ะเพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่ามันมายังไงที่มาที่ไปคือเราไปโกรธใครเราก็คงคงไม่สบายใจกับเปล่าๆแล้วก็พูดไปตามความจริงดีกว่าเนี้ยดีที่สุด
เป็นเพราะเราใกล้จะมีข่าวดีแต่งงานหรือเปล่าฮะก็เลยมีข่าวมาแบบนี้
อืมอันนั้นก็ยัง
<laughs>
ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่อง
คือยัง
ยังไม่ได้คุยไม่อะไรเหรอฮะ
แต่งงาน
เอ่อยังไม่ใช่ปลายปีนี้อะค่ะยังยังอืม
แต่ว่าปีหน้าอาจจะมีลุ้น
ไปอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ยังค่ะก็ยังยังยัง <laughs> ค่อยๆต่อกันมาเรื่อยๆคือมันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นกิจจลักษณะเนาะคือเราก็ก็เอาไปนว่า ก้อยอ่ะเหมือนเดิมคือเราเราเจอกันอยู่แล้วแล้วเวลามีอะไรก้อยก็บอกพี่ๆทุกอย่างตรงไปตรงมาตลอดเพราะฉะนั้นถ้ามันถึงเวลาจริงๆเนี่ยแน่นอนทุกคนจะได้ทราบไม่มีปกปิดไม่มีแอบไปลองชุดแต่งงานไม่มีอะไรอย่างนี้แน่นอน
แต่คือตอนนี้มีคุยกันบ้างแล้วหรือว่าไงฮะถึงมีข่าวลักษณะนี้ออกมาใกล้
ก็มันอย่างที่บอกว่ามันเป็นข่าวที่เราเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะค่ะคือคือมันเป็นสิ่งที่คนข้างนอกสร้างขึ้นมาแล้วก็เราเราก็ยังเหมือนเดิมก้อยกับพี่ตูนก็ยังอยู่ในจุดที่ที่ที่เหมือนเดิมยังไม่ได้มีอะไรที่มันมากมากไปกว่านี้ที่จะตอบได้อะค่ะ
ๆไม่มีฟ้าแลบฟ้าผ่าแล้ว
ตอนนี้ยังไม่แลบนะเออ
ถือว่าเป็นข่าวหลุดที่แรงที่สุดสำหรับเราเลยไหมคะเรื่องแบบว่ามีคนฟ้องแล้วก็ไปร้องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือก้อยก้อยมองตัวก้อยเองอะถามว่าก้อยซีเรียสไหมก็ไม่ก้อยไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าเรารู้ว่าเราเราไม่ได้ท้องอะเรารู้ว่าเราว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก้อยก้อยมองถึงในมุมว่าคนภายนอกที่เขาอ่านมาอะไรเงี้ยค่ะคือคนมีสองประเภทนะคนที่เสพข่าวบันเทิงเพื่อความสนุกเขาเขาอาจจะไม่ได้สนใจว่ามันจะจริงหรือไม่จริงแต่บางคนที่อ่านแล้วเชื่อแล้วรู้สึกแล้วก็ถามว่ามันกระทบถึงเราไหมมันมันก็ต้องกระทบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ก็ดีที่เราได้ได้ออกมาพูดเองว่าเออมันมันมันยังไม่ไม่มีอะไรนะคะ
ก็มีภาพที่เราไปผูกข้อไม้ข้อมือในที่บุรีรัมย์อะคุณไปโยงออกมา
อืม ค่ะ ก็ว่านะเขาก็เป็นการแบบโยงกันไปอะไรเงี้ยเพราะว่าอันนี้ก็ได้เล่าให้พี่ๆหลายคนที่เจอที่อีเวนต์คราวที่แล้วฟังว่ามันมันเป็นงานเอ่อก้อยกับพี่ตูนเนี่ยไปถวายหอระฆังที่จังหวัดบุรีรัมย์ทีนี้คนอีสานเขาก็จะมีพิธีผูกข้อมือค่ะเป็นแบบทำบายศรีสู่ขวัญให้เราซึ่งซึ่งเขาก็มาทำให้อะไรเงี้ยคนก็มาแซวว่าอุ๊ย อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนเป็นพิธีมั่นหมายเป็นเป็นเขาเรียกเป็นพิธีของคนอีสาน
แล้วทางข่าวที่ออกมาทางครอบครัวเราว่ายังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่
อืม คุณพ่อคุณแม่ยังไม่เห็นหรอกค่ะเพราะว่ามันมันเป็นกระแสที่แบบมาเร็วมากแต่อย่างที่บอกว่าอะไรที่มันไม่จริงมันก็จะเป็นกระแสที่มามาเร็วแล้วก็ไปเร็วอะค่ะใช่
จะไปบอกพ่อฮันก่อนไหมคะก่อนที่ฮันเห็น
ไม่บอกค่ะวันนี้วันเกิดพ่อด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพ่อตกใจแต่พ่อคงขำอะพ่อคงขำพ่อบอกอ้าวท้องเมื่อไหร่แล้วไม่บอกแล้วอะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์พ่อ เซอร์ไพรส์พ่อ
ไม่มีไม่มี
แต่เขาทราบเรื่องแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังยังยังไม่มีใครทราบค่ะ
อย่างอย่าง
แต่คิดว่าจะบอกไหมว่า จะเล่าให้ฟังไหม
อืมไม่ไม่จำเป็นนะคะมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่เรา ที่ที่เขาต้องทราบหรืออะไรมันมันไม่ใช่เรื่องจริงอะเนาะ
แต่ว่าเขาทราบเองแล้วมาสอบถาม
เขาไม่เครียดหรอกค่ะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วเขาเห็นลูกสาวเขาทุกวันถ้าถ้าลูกสาวเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าถ้าเราเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆอะคนที่ต้องรู้เป็นคนแรกคือคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วอืม
โอเคนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ